แต่ก่อนผมพกมอไซค์หน่อยเลยแต่ก่อนมัด
ครับผม สวัสดีครับ
ขันลง
อยู่กับช่องเสี่ยแม็คแปดสูบ
สมัยนั้นเหรอแอ
ทีมงาน สร้างเขากำลังต่อ รถแห่อยู่พี่น้อง8x8ครับ แต่ว่าทรง ต่ำๆเนี่ยหรอก เพราะว่าเพิ่นอาศัยขี่ทางไกลขี่ขึ้นเขาย่านรถมันโยกเยกว่าซั่นรถ ของคูโตเคที มิวสิกซาวบ้านสงกบครับ คลิปนี้สิมาเบิ่ง รถจักรยานของช่างท็อปพี่น้อง
เขาว่าบัตรธนาคารมาสู่นี่เขาจะให้รถสูงอ่ะ
บ่ต้อง
อันนี้ตัวสูงอันนี้ตัวแบก
ปั่น บ่ต้อง
ตัวนี้เขาก็ใช้ตัวนั้นเขาก็ใช้นะความหมายน่ะ
ปั่นให้เมีย ใส่ระบบชาร์จไฟ มอเตอร์ เนี่ยครับ มอเตอร์มันออกมาจากเครื่องซักผ้าซะนั้นว่าน่ะ
ตัวเจ้าเองผู้ตัวเลย
โอ้แน่นอนแท้พี่น้อง ขี่ได้ประมาณ40กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ ลงทุนบ่หลาย มีระบบกุญแจพร้อมครับ เปิดกุญแจแล้วก็สตาร์ทเลยนะ โอ้นี่หมองชาร์จไฟหมดเลย ท็อปสตาร์ทจังเลยครับ
เปิดกุญแจแล้วบิดไปเลยครับ
เตี้ยโอ้ปืนแจบิดไปเลยเนาะ แน่นอนแท้พี่น้อง อันนี้ มอเตอร์ เปิดกุญแจนี่กุญแจ ใส่ไฟ อัน รถนั่นแหละรถนั่นก็เขาเอิ้น ร
ผมยังตะคว่ำ
ถไฟฟ้าของจีนเนี่ยครับมันก็มาแต่งเพราะว่าน้องมันเป็นช่าง
ของเดิมหมดแล้วนะ
มันเป็นช่าง จบ เทคนิคมาครับจบปวสเทคนิคมาเฮ็ดได้ทุกอย่างรถแห่รถหยังมันเฮ็ดได้เบิด
ไปดูใส่มาเนี่ย ไปเล็กไปทางนี้ไม่ใช่ละเขาไปเล่น
โอ้แน่นอนแท้พี่น้อง
ลงพักไว้มันกำลังเห่า
ขับไปฮอด ตลาดตะลีขับไปในเมือง ว่าต้องได้ เติมน้ำมันยาก ยุคน้ำมันแพงครับอันนี้ กล้องอย่างมื้อน่ะมันออกมาน่ะผมก็บ่ได้ถามมัน ท็อปนี่กล้องไฟน่ะท็อปเอาไม้ใส่น่ะ เนี่ยกล้องน่ะ
กล้องก็ถอดออกมาจากจักรยานเด็กน้อยแล้ว
โอ้ถอดมาจากจักรยานไฟฟ้าเด็กน้อยมาซั่น โอ้แน่นอนแน่นอน อันนี้ ถอดมาจากเชียงซักผ้าหรือว่าอย่างมื้อน่ะผมก็บ่รู้มันว่า โอ้สร้างแท้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด้อผมนี่ ชี้ให้เบิ่ง เปิดกุญแจแล้วไปเลยไว้ท่าน มันเปิดป่ะล่ะ เปิดกุญแจเราไปเลยท่านโอ้แม่นแท้พี่น้อง เนี่ยนอนใช่ไหม เบิ่งครับ ผมไม่ได้ปั่นด้วยนะ ไปเลยครับ ขี่ได้ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจ นี่ สั่งได้ ว่าจะมีจักรยานมาให้ช่างท็อปเฮ็ดพี่น้อง คันหนึ่งก็ เดี๋ยวค่อย เรียงราคาเรื่องอย่างค่อยคุยกันครับ ช่วงนี้เขากับว่าท่านได้เกี่ยวดอก อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง รถเกี่ยวเสี่ยแม็กก็เช็คเรียบร้อยแล้วล่ะครับนี่ครับมาเบิ่งน้องมันต่อ รถแห่ โอ้แน่นอนแน่นอน ทีมงาน เดียวกันไปแล้วครับ อันนี้รถแห่ KT Music Sound บ้านสมกบ รับงานชั่วโมงละ 2,500 ซ้ำ บานาน่ามิวสิกนะครับ <laughs> รับงานราคาเดียวกัน งานเล็กงานใหญ่งานน้อยงานลาดงานหลวง ติดต่อได้เบิดครับ แค่นี้เสร็จแล้วอีก2 มื้อก็เสร็จแล้ว เคียงเสียงเป็นของ เอกสาว กลางเอเวนเจอร์ ยาชีพัน ฟาร์มไข่เด้อคันชีฟาร์มไข่นี่คันพะพันฟาร์มไข่นี่ไข่แตกไปแล้วครับพี่น้อง แล้วผมฝากกดติดตามช่องเสี่ยแม็ก 80 นะครับ สาระการมีแนวมีเนี่ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แต่ว่างานเอาเมียน้อยรถ